มาดา เอ้ยว่าซั่นบักหล่าอยากออกละเด้อเอื้อยบ่เปิดให้บักหล่าจักเทื่อ โอ้ยผมก็เวียนอยู่นี่หลายรอบแล้วเนาะว่าซั่นเอื้อยเอ้ยว่าซั่นว่าซั่น มาเปิดให้น้องเถิดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะว่าซั่นน้องก็อยากไปหลายแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะซองเบิ่งหลายรอบแล้วเด้อเอื้อยเด้อว่าซั่น โอ้ยเปิดให้บักหล่าเถิดว่าซั่นพุ่นน่ะงัดแล้วงัดอีกว่าซั่นงัดเฮือนอีแม่งัดประตูอีแม่ว่าซั่น เอ้ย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 ว่าซั่นเอ้ยเอ้ยว่าซั่นพุ่นน่ะ บักหล่าเตรียมพร้อมมาเด้อครับเด้อบักหล่าใส่เสื้อว่าซั่นเสื้อคนโกรว่าซั่นสิออกแล้วเด้อครับเด้อว่าซั่น ค่ะ นั่นเอิ้นเอื้อยที่ล่ะเอิ้นเอื้อยซะก่อนเอิ้นเอื้อย เอิ้นเอื้อยซะก่อน เบิ่งเอื้อยเนาะบักหล่าเนาะรีบเบิ่งเอื้อยเนาะ เนาะบักหล่าเนาะเดี๋ยวเอื้อยสิเข้ามาเนาะบักหล่าเนาะเฮาท่าจาดเอื้อยเนาะ ปังเบิ่งสิเนาะบักหล่าเนาะเอื้อยสิเปิดประตูบ่เนาะวันนี้เอื้อยสิเปิดประตูบ่เนาะบ่เนาะบักหล่าเนาะบักหล่าปังเลยเนาะบักหล่าเนาะ เอื้อยเอ้ยว่าซั่นเอื้อยเอ้ยเปิดให้บักหล่าเติดว่าซั่น ครับเอิ้นเอื้อยบ่เอื้อยเอ้ย เอื้อยครับ เอื้อยครับมาเปิดให้บักหล่าน้อยแน่ว่าซั่นอุ้ยว่าซั่น <laughs> ไปดีอยู่หั่นไปดีซั่นซะก่อนไปดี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 ไปไปไปดีไปเสี่ยงไปเสี่ยง ไปเสี่ยงไว้ไปเสี่ยงไว้ดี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 เออบักหล่าดีอยู่นี่เด้อโอ้ยเออนั่งดีอยู่นั่งดีอยู่นี่เดี๋ยวเอื้อยสิได้เข้ามาเนาะป้าติโถบักหล่านั่งโถบักหล่าลีอุ้ย บักหล่าลีอยู่นี่เด้อเอื้อยจังสิบ่เห็นเด้อลีอยู่ใต้โต๊ะเด้อ เอื้อยเข้ามาเอื้อยสิบ่เห็นดอกเนาะเอื้อยสิมาเฮ็ดการบ้านเนาะ เนาะบักหล่าเนาะเฮาลีอยู่ใต้โต๊ะเฮาเนาะ ว้ายว่าซั่น เนาะบักหล่าเนาะหลับตานำหลับตานำอย่าเฮ็ดตาแมวๆใส่แม่ติหลับตานำหลับตานำเอื้อยจังสิบ่เห็นเฮาบักหล่า โอ้ย โอ้ย บ่ โอ้ยหลับตาหลับตาเอื้อยจังสิบ่เห็นเฮาบักหล่า อุ้ยลี่ลี่อยู่ใต้โต๊ะเนี่ยลี่อยู่ใต้โต๊ะว่าซั่นเดี๋ยวแม่ไปหาผ้ามาคลุมบักหล่าเนาะอุ้ยว่าซั่นอุ้ยว่าซั่นนั่นๆๆๆลี่อยู่หั่นแหละลูกลี่อยู่หั่นแหละอุ้ยว่าซั่น นั่นแล้วนั่นแล้วลี่อยู่ใต้โต๊ะลูกลี่อยู่ใต้โต๊ะเนาะค่ะเนาะว่าซั่น อุ้ยอย่าปากอย่าปากอย่าปากเอื้อยสิเข้ามาว่าซั่น พุ่นน่ะบ่เห็นบักหล่าดอกเนาะเอื้อยบ่เห็นบักหล่าดอกเนาะว่าซั่นบักหล่าลี่อยู่ใต้โต๊ะเนาะบักหล่าเนาะอุ้ยเอื้อยบ่เห็นบักหล่าดอกเนาะหลับตาหลับตาเข้าลูกหลับตาเข้า อุ้ยพุ่นน่ะบักหล่าอยู่ใต้โต๊ะเอื้อยบ่เห็นเอื้อยบ่เห็นเอื้อยเปิดประตูมาเอื้อยก็จะบ่เห็นบักหล่าเนาะ เนาะ อุ้ยพุ่นน่ะ น่ะน่ะน่ะฮึฮึฮึ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ครับผมครับผมมาสานเนาะ อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อเอื้อยสิเข้ามาเด้อบัดนี้อย่าปากเด้ออย่าปาก จุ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  อย่าปากอย่าปากอย่าปากเอื้อยสิมาแล้ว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  <laughs> จอบบักหล่าจอบ <laughs> เอื้อยบ่เห็นบักหล่าดอกบักหล่าลี้อยู่ใต้โต๊ะเอื้อยบ่เห็นเอื้อยบ่เห็นไผว่าสิว่าบ่เห็นบ่เห็นเนาะบักหล่าหลับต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 า หืม นั่น
กินข้าวจ้า
นั่นเอื้อยว่ากินข้าวแล้วอย่าปากอย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปากเด้ออย่าปากเด้อบักหล่าลี้อยู่ใต้โต๊ะอย่าปากอย่าปาก <laughs> เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยนั่นนั่นเฮ้อบักหล่าจอบบักหล่าจอบ หืม